สวัสดีนะท่าน เราก็ โอ้ ไปเจอแต่นายช่างเมืองโพเนาะ <laughs> โน่นนายช่างเมืองโพนะทุกท่าน เจอกันตลอด เจอกันทุกครั้ง เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน แวะมาซื้อน้ำมันนะทุกท่าน อี ยี่สิบ โอ้เพลง นี่นะทุกท่าน อ่ะ เต็มเต็มแกลลอนบ่
เต็มเปี้ย
ว้าว นี่นะทุกท่านเต็มแกลลอนนะฮะโอ้รอบสามรอบนั้นมันไม่มันขึ้นเรื่อยๆบ่น้ำมันนี่ โอ้ ร้อยร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบเต็มแกลลอนแต่ละเทือ ว่ามันสี่สองร้อยพอว่ามารอบหน้านี่
สอง แบ่งปันเนาะครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
นะ
อ่า
หนึ่ง
ฮะเราก็มาซื้อน้ำมันซื้อรอบนี้ <laughs> น้ำมันขึ้นอีกแล้วทุกท่านมันลิตรละเท่าไหร่นี่ เอ่อ อี ยี่สิบสามสิบเจ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้เก้าห้า สามสิบเก้าเก้าหนึ่งสามสิบเจ็ด อี ยี่สิบสามสิบเจ็ด จุด ศูนย์สอง นะฮะ ส่วน B บี เจ็ด สามสิบ จุดเจ็ดสอง โอ้ น้ำมันขึ้นเลย เดี๋ยวมัดน้ำมันก่อนเดี๋ยวมันหลมพี่น้องเอ้ย <laughs> ตอนแรกที่ผมมาซื้อนะมันจะร้อยห้าสิบแล้วก็ร้อยหกสิบเต็มแกลลอนเนี่ย แล้วก็ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบ ตอนนี้ร้อยเก้าสิบ หวังว่ามันจะไม่ขึ้นอีก อย่าขึ้นหลายท้ออีโตนอีโตน อีโตนผู้ใส่รถเนี่ย เออ คิดถึงสมัยก่อนเนาะลิตรละสิบเจ็ดสิบแปดบาท สมัยผมเรียน นะฮะ แวะมาซื้อน้ำมันนะทุกท่าน โอ้ค่ำเลยวันนี้ เดินทางกลับ ผมก็มาจอดรถตรงนี้นะเพื่อไม่ให้มันรบกวน การเติมน้ำมันของคันอื่นนะเพราะว่ามัน
เจ้าวนออกข้างหลังนู่นก็ได้ เจ้าก็ได้ ไปวนอะไรตรงนี้
วนได้หมดแล้วตรงนี้ก็ได้อยู่ ใครจะว่าอะไร เดินทางกลับนะทุกท่าน มืดเลยวันนี้ กลับไปถึงบ้านเราก็มาซื้อน้ำมัน พอมาซื้อน้ำมันปุ๊บก็มีผู้ใหญ่ใจดีมอบเงินให้ไปซื้อ กระทะหม้อของที่จำเป็นต้องใช้เกี่ยวกับบ้านน้องอามเนาะนะครับ จากคุณแม่เพ็ญศรีเนาะนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆนะฮะ แล้วก็มีอ่าอีกหกร้อยนะฮะทุกท่าน เป็นค่าอ่าค่าทีมงานมอบให้คนละสองร้อยบาท โอ้ยังไม่เผยดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเฉลยดีกว่านะ
ที่ไปวันนี้สามคนพูดให้มันชัดเจน
นะ ทั้งหมดหกร้อยบาทนะฮะ ท่านมอบให้ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งพันหกร้อยบาท หนึ่งพันซื้อของให้พ่อน้องอาม ส่วนอีกหกร้อยเนี่ยให้เฉพาะให้เฉพาะคนที่ไปไปวันนี้คนละสองร้อยนะครับ ซึ่งผมก็
เดี๋ยวไปลงดูคลิปไปนี่อีก
เดินทางนะทุกท่านกลับบ้านโอ้ขี่รถย้อนสอนเป็นรถไถด้วย อย่างน่ากลัว
ไปแวะแล้วตลาดมืด
โอเคครับทุกท่านนะ ขออนุญาตเดินทางกลับนะครับผม สวัสดีครับ